แกงให้เพิ่นกินให้เขากินกินเยอะ
พี่บอยกลัว
ไม่ค่อยกลัวหรอก
แต่พี่เสียพี่บอยไหม
ไม่ก่อน เห็นอยู่ค่ะ
เห็น
อะไรนะ
อยากกินมาม่า
ๆโอ้ย
มาม่าอยู่ไหนอะลูก
กินมาม่าดี
กินหลายอย่างหลาย
อยากกินแบบนี้นะ
เผ็ดนะ
อยากกินน้ำ
อยากกิน
ว้าย
น้ำน้ำแตงโมเปล่า
น้ำแตงโมค่ะ
ของพี่แมน
ขอพี่มัน
งั้นขอกินได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอ พี่แมนมันขม เสียงอะไรจ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ด้วยปะนะ
ไหนไหน
ตรงนี้ด้วยอ๋อบอกบอกน้าแอลเหรอ
แอลเหรอลูก
เอาน้าแอลตรงไหนนะ
อ่ะหนูช่วยแอลดูกัน
อ่า โอเคค่ะ
ตรงนี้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 
แต่แม่บดให้
เดี๋ยวแม่เปิดให้ เปิดได้ไหม
ไม่บดไม่ได้
กดกดกด
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณช่องแม่แตนใจเกินแสนเปิดใช้ได้แล้วนะคะ
ไม่ได้
มาแม่เปิดให้มา
ให้แม่กดให้ แม่แต่หนูไม่เอากิน
ตอนนี้คือระวัง ลงคลิปอะไรก็ต้องระวัง
อ่า ตรงไหนบ้าง อ๋อเห็ดเบียกไปแล้วอ๋อโอเค อมเค อมเกลืออมเค เอาพี่ล่าสอนลำหน่อย ลำระบำชาวเกาะ
สอนน้องหน่อย
ไพเราะสนอจับเดา สายน้ำลังไหล กระทบหาบทรายดัง น้องเพชรน้องพลอย
ไก่อร่อย
เด็กหญิงเพชรปุริสาย เด็กหญิงพลอย
อร่อย
ดาวไปดูดผมนะลูก พี่พลอย
อย่าเท่ากับ
แม่ทำเพลงทำไม
พรุ่งนี้ มะรืนนี้หนูก็เดินทางเข้ากทมแล้วนะคะ ไปติดตามกัน ไปดูหนู ว่าหนูจะหน้าตาเป็นยังไงเหมือนในรูปไหม นะคะคุณยายคุณป้าคุณน้าคุณอา
แม่ แม่แม่อยากกินพีชแบบนี้อ่ะ
มะขามตอนนั้น
แม่
โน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 ปิดดีกว่าแม่นั่น
โดนผมไหม
ยิงเลย
โอ้โอ้โหโดนยิงเลยเหรอ
แม่นั่นนมผงของหนูนะ
โอ้โหโดนยิงเลยเหรอ
เออมันโดนไม่โดนละไม่โดนละ
โอ้โห ออกขึ้นมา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 อย่าพึ่ง
แม่
มันเผ็ด
หนูอยากกินมะขาม
มันเผ็ดจ้า
ฮะ
กินได้อยู่บ่
ออกบ่ได้เอา
<laughs>
โอ้ยเธอก็ไม่รู้เนาะว่าหัวเธอจะไปทางโน้นเนาะหัวยาวแล้วเธอน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ง่วงหรือเปล่า
ดูนะเหลืออีกนิดนึง
นี่แจ๋ไม่ถูกออกไป
โอ้มันหัวออกไป เอ้าแล้วใครทำอ่ะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวกระดาษทิชชู่ยายไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวทิชชู่ก่อน
พี่แจ๋
แม่ทิชชู่มาเช็ดเนี่ย
เหลืออีกสองคำให้ยายกินข้าวก่อนแป๊บนึง
เออให้ยายกินข้าวให้เสร็จได้ไหม มันร้องก่อนน่ะ
เฮ้ย
จะเสร็จแล้ว ไหน
รองเท้าเหรอคะ
พี่ยาพี่พลอยรอหัว
โดนอะไรพี่พลอยโดนหัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถ เอ้เหรอ
พี่แจ๋
เดี๋ยวยายขออีกสองคำ
มานี่พลอยมาอยู่กับแม่มา
เอาไปอยู่กับแม่แม่ทำอะไรจ๊ะ
แม่แม่
แม่เช็ดหน้าค่ะ
ไปไปไป ไปไปไปโอ้โห
แม่มานี่
เดี๋ยวแม่กินข้าวเสร็จแม่อาบน้ำให้เลย
แม่
ยายกินข้าวเสร็จยายอาบน้ำให้เลย
แม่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 
กินเป็นเปล่า
แม่ บอกผู้หนึ่งยังผู้หนึ่ง เอ้า ทำไมมันวิ่งไปเองได้น่ะ
อ๋อ
เอ้ามันไม่มีคนขับเหรอ
อ๋อเหรอ
เอ้า ไม่มีคนขับมันก็วิ่งได้เหรอ
ซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย
เรียกมันกลับไหม
ซอมบี้ไหมเนี่ย
เหมือนรถพี่ล่าไหมเนี่ย
มันดูพี่ว่า
ไหนมันไปไหนแล้ว มันอยู่ข้างกับกระเป๋า
ให้ไปแล้ว
ฮึ ไม่มีคนขับก็ขับได้เหรอ
ขับได้ดูว่าว่าตาตาดิ
เหรอ
อ๋อมันเปิดตรงนี้
ตาตาตา ตา ตา
ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา
ตา ตา โอ้ ทำตาตาด้วย
<laughs> เอาร้องชี้ไหนไหนชี้สิ
ตาตาตาหมูตาหมูตาหมู
ไม่เอาฟังก่อนตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา
เอากินเลยลูกกินเลย
ตาตาตาหมูจำจับตา
โอ้ยเพี้ยนร้องเพี้ยนน่ะตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหมูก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 ปากหมูกหมูกตาตู่ตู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 
<laughs> ตัดจ้า
น่ากินมาก ไอ้เนี่ย
น่ากินมาก ระวังมัน ระวังไม้นะจ๊ะ
ทำไม
บอกบอกบอกป้าป้า
หยิบเอาไหม
เสร็จแล้วล่ะ
ช่วยช่วยด้วย ช่วยพลอยด้วย ช่วยพลอยด้วยบอกก่อนนะ
ช่วยพอด้วย
ค่ะ
โอเค
ช่วยพลอยด้วยค่ะ
หยิบเอาเลยเดี๋ยวไม้มันจะแทงปาก โอเคค่ะ
พลอยเป็นผี ไปหลอกยายนะ นี่อย่างอีกสู
ทองม้วนสดหมูสับตั้งนานลืม
เสิร์ฟบ้านอีกแล้ว
โอ้โห
คือ
จะหยดใจ
คุณพลอย
โอ้ยฉี่เสิร์ฟอีกแล้ว ที่เต้นสับปะ
สวัสดีจะหยดใจ